มดขึ้นไอจี ใบเฟิร์นเซอร์ไพรส์วันเกิดนาย แม้โดนจับได้จนล่มไม่เป็นท่า ทำเอาไอจีมดขึ้น ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หอบเค้กก้อนใหญ่ให้นายณภัทร ประกาศความหวานบนไอจี แต่เซอร์ไพรส์ดันล่ม เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานหยดย้อยไม่แพ้คู่อื่น เมื่อนางเอกสาวสุดฮอต ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์ ที่ทำเอาแฟนๆอิจฉากันเป็นแถว เมื่อสาวใบเฟิร์นได้อวดโมเมนต์หวานๆในวันเกิดของแฟนหนุ่ม นายณภัทร เสียสมบุญ ที่ปีนี้มีอายุครบ ยี่สิบแปด ปี แต่เซอร์ไพรส์ดันล่ม เพราะว่าโดนจับได้นั่นเอง ล่าสุดทำเอาไอจีมดขึ้นเป็นแถว เนื่องจากสาวใบเฟิร์นได้โพสต์ความหวานผ่านไอจีส่วนตัว เพื่ออวยพรหวานใจหนุ่มนาย โดยระบุข้อความแสนหวานว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ ถึงเซอร์ไพรส์จะล่มแต่ก็ขอให้ที่ยักษ์มีแต่ความสุขสมหวังทุกอย่าง มีแต่เสียงหัวเราะแบบนี้จะคอยอยู่เป็นกำลังใจตรงนี้เสมอนะคะ หลังจากได้เผยภาพนี้ออกไปทำเอาแฟนๆถึงกับคอมเมนต์อย่างเอ็นดู เพราะความน่ารักของทั้งคู่ พร้อมกับอวยพรวันเกิดให้หนุ่มนายอย่างล้นหลาม